อุ้ย บุกแล้ว โดน
โดนยิงจากไหน
จากไหนไม่รู้
ด้านหลังด้านหลัง
ไอ้อยู่ตรงนั้นโดนยิงได้ไง
ตามระวัง
User left your channel.
อ้าว โดน
ไอ้สู้เขาดิตายแล้วแหละ
เอ็มตายแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ไหนวะ หาตัวไม่เจออะ
โจรมาแล้วครับ โจรมาแล้ว <laughs> มันมาแล้วใครแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
อ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ้าว โจรมาแล้วครับ โจรมาโดนศพผมแล้ว
โจรนะฮะผมไม่อยู่เมื่อกี้ไปหยิบน้ำมากินรู้เลย
ผมนี่แหละโดนศพคุณเอาปืนกันตาย
เออ ตายหมด
ไม
กูว่าแล
เลย
่
้ว หมอ
อ้าวเกลือ่โดน
ไม
เกลือโดน โจรชุบชุม โจรชุบชุม
คุณขามาเก็บปืนไปเลยเก็บปืนไปเลย แล้วก็รีบหลบไปเลยหลบไปเลย
ผมผมแจ้งตำรวจแล้ว
เจอแล้ว
ตาม
เจอตัวแล้ว
ยิงมันเลย
หาที่หลบก่อน หลบก็ตายอีหนู
ช่วงเมื่อกี้ผมผมไม่อยู่นะฮะไปหยิบยาคูมากินในตู้เย็นเมื่อกี้ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละฮะ กลับมาเห็นสภาพนอนตายอย่างนี้
ตอนนี้เอามาแม็กเดียวด้วยกู
ในใจตอนที่ผมยังไม่ใส่หูฟังครับผมผมนึกว่ารถระเบิดอะไรอย่างนี้
ไม่น่ายืนแอคอยู่บนเลย
ไม่น่าตามขึ้นไปข้างบนเลย
พอใส่หูฟังมาเท่านั้นรู้เลยเสียงปืนตูมตูมตูม เดี๋ยวผมมาถามเขาให้ผม respawn หรือว่าไง
User joined your channel.
หมอ
ใครตรงนั้นใครตายบ้าง
ผมตาย
ผมตายพีทพีทพีท
ผมครับผมครับ
ผมก็ตาย คุณต้นตายไหม
ตายฮะผมยังไม่ respawn ครับผมผม
โดนแล้วโดนเกลือ
ผมยังอยู่
โดนเกลือ โดนหมดแล้ว
พีทอยู่ไหนพีทตายยัง
วะ ตายแล้ว
อ้าวพีทไปอยู่ข้างบนแล้วตายได้ไง
เพราะมันสอยจากข้างบนผมก่อนอ่ะ
อ้าวแสดงว่ามันมันมีหลายคนนะ
พีทโดนคนแรกเลยหลายคนหลายคนโดน
อืม
เจอแล้ว
คุณค้ำรอก่อนเดี๋ยวไปช่วย
กูดิดออกไม่รู้ว่า
รถไปหมดเอ้ยเกลือไปหมดเลยงูเจ๊งอีกรอบแล้วพี่พี่นี่บอก
โอ้โหแล้วแม่งใครเอารถกระบะมาจอดขวางไว้เนี่ย
เกลือไปหมดเลยเหรอ โอ้ยมันเอาไปได้ไม่หมดหรอกเกลือตั้งสามร้อยกว่า
โอ้ยผมตายวะ
ก้อน ถ้ามันไม่ขับรถคันนั้นไปอ่ะผมล็อกรถไว้แล้วไง
ผมตายวะ
ใช่ผมผมก็ล็อกแล้วผมผมยังผมยังไม่เกิดนะผมยังได้ยินเสียงอยู่รถยังไม่ไปไหน
ผมตายวะ
มันมันมันเอารถไม่ได้นอกจากล็อกพีครับ
ตายไม่เป็นไรหรอก
User disconnected from your channel.
มันต้องใช้ล็อกพีอย่างเดียว ซึ่งไม่ไม่ทันแน่นอนเพราะว่าตำรวจไปละตอนเนี้ย มันก็เอาเกลือไม่ได้แต่ว่าเกลือในตัวผมมันมีประมาณแค่ยี่สิบก้อนเอง
ไม่มีหรอกของเราตัวกูไม่มีใจเย็นพี่ ขโมยไป
เกิดในตัวผมสิบเก้าเอง <laughs> process อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเรายังคุ้มอยู่เพราะว่าถ้าเราไปเอารถคันอ่ะถ้ามันไม่ยิงรถทิ้งนะ ถ้ายิงรถทิ้งอ่ะรับผิดชอบ
โอ้ยนี่มันพลทหารรับจ้างนี่หว่า
อะไรนะ
นี่พลทหารรับจ้างนี่หว่า
ใช่เหรอ
เออ
เมื่อเช้ายังคุยดีกันอยู่เลย
เอาแล้ว
ไอ้เขาพกพกพกโจร
แล้ว
สรุป โจรหรือทหารเนี่ย
User left your channel.
ทหารรับจ้างนี่พลทหารรับจ้าง
ใครแม่งเอารถมาจอดขวางวะเหี้ยเอ้ยออกไม่ได้
แป้งสาบมันอยู่ตรงนั้นตำรวจไปแล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแล้วสีแดงแม่งจอด
เราไม่ต้องเรา
เออ
ขวาง
รถใครวะ
เราต้อง respawn วะหรือเราไม่ต้อง respawn respawn เลยไหมหรือว่าตำรวจเราไปแล้ว
รีเลย
ยิงกันว่ายิงใครวะน่ะตำรวจวะ ที่นี่ยิงไม่ได้คือกระสุนผมไม่มีเว้ยกระสุนผมหมดแล้วเข้าใจปะเข้าใจความรู้สึกปะ
ยังยิงกันอยู่เลย
ยิงกับตำรวจบ้างน่ะ
User joined your channel.
โอเคใครจะไปผม ไปยิงกับโจรยิงกับไอ้ตรงนั้นอ่ะ
ไป ตรงไหนอะ
มาโซเฟียเลยเดี๋ยวผม
กระลาดเอารถออกไม่ได้นะ
ชิบหายแล้วต้องยืมยืมเงินหน่อย
กระลาดเอารถออกไม่ได้นะ
พีทยืมห้าร้อยพีท ใครมีรถบ้างใครมีรถบ้าง
ซื้อใหม่แม่งแล้ว
เอ้ยไปด้วยพีทพีทไปด้วยพี่ไปด้วย
ไอ้รถแม่งสับมันปล้นไม่ได้หรอกคือมันแค่พลิกแลก
เดี๋ยวตำ ตำรวจเขาจะเอารถไอ้นี่ไปรถฮันเตอร์ไป ฮันเตอร์ติดปืนกลอ่ะ
ผมนอนฟังเสียงตรงเนี้ย
เฮ้ยตังค์กูหมดอีกแล้วเนี่ยหมดกับไอ้นี่อ่ะ
โอ้ยตังดีแล้วฝากตังมาแล้วเหลือพอแปดแสนน้ำตายังไม่เล็ด
เนี่ยตังค์ยังอยู่ในในในธนาคารอยู่อะ
ตำรวจไปไล่ล่าโจรแล้วมันโจรพวกไหนวะไม่เห็นชื่อเลยวะแต่ยังไงชุดทหารแกไม่ก็
ถ้าฆ่าโจรได้แล้วให้ดึงดึงปืนออกจากตัวมันเลยนะ มันมันจะได้ไอ้นี่ไม่ได้บั๊กไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
นี่รถใครอ่ะยืมก่อนได้ไหม ใครไม่รู้จอดไว้เนี่ย
ตำรวจตำรวจไปยังเนี่ย
ตำรวจผมไม่แน่ใจว่าเขาจะไป
เนี่ยมันก้มมันก้มดูของตรงผมเนี่ยนะฮะโจรหรืออะไรนี่แหละ
เฮ้ยใครใครขับไอทีวีรอด้วยรอด้วย
ผมผม
จอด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 
ตำรวจไปแล้วตำรวจไปแล้ว
นู่นพีทเอาพีทเอารถกระบะออกกันอะตามพีทไปเลย
เออ รถ
ไปด้วยไปด้วยพีทไปด้วย
รถเช่า
พีทไปด้วยพีท รอก่อนรอก่อนไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยรถตำรวจหอตำรวจตามมาด้วยว่ะ กับ เอ ที วี ชนแม่งอะนะ
ใช่ ให้ตำรวจจัดการดีกว่าถ้าเราตำรวจไม่ไหวให้ชนมันพี่เราด้วยดิพี่อยู่ไหน
เราก็ไป รีบโดของตำรวจเลยแล้วก็ยิงแม่งเลย
ที่ซื้อรถอ่ะ
พี่รถหรือเช่ารถ
ที่ซื้อรถเนี่ยเร็ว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 
ผิดป่ะผิดป่ะ
กำลังไปแล้วพี่กำลังไปแล้วอยู่กาลาด
ไปเลยพี่ไปเลย
เนี่ย รอกูด้วย พี่ขับมารับเลย
มาต้องซื้อรถดิ
วิ่งไปอยู่เนี่ยเหนื่อยอยู่
มาตรงซื้อรถมาตรงซื้อรถ ไม่รอพี่แม่งก็ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวถึง แล้ว
User left your channel.
ไอ้เชี่ยพีทรอกันก่อนดิ ไปจอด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 เฮ้ย
ตำรวจมาแล้วเสียงตำรวจมาแล้ว
จอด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  ไปไปไปเร็วไปไป อย่าเอาปืน
สัตว์เอ้ยเล่นกูเรื่องไงพี่เกมผมบอกแล้ว
บอกแล้วไอ้พวกนี้เป็นพวกเป็นพวกทหารรับจ้างมา
เออ
หน่วยพีทมึงอ่ะแต่ว่าคอมแบทของมึงโอ้โหโชว์ตัวให้แบบ
รถคอมแบทเจ๊งอ่ะ
โอ
นี่
้
นี่เหรอเรียกว่าคอมแบทของคุณ
ตำรวจไปแล้ว
ยังไงตำรวจ
ขับไปเลยนะขับไปเลย
ตำรวจสู้ต้องโจรยัง
กำลังขับไปกำลังขับไป
โอ้หนีแล้วว่า
ไม่เป็นไรรถเราอยู่
พวกไอ้พวกนี้มันไม่ปล้น
ไม่รู้มีหายหรือเปล่า เฮ้ยเหี้ยตกแต่ว่าไม่โดนยิง
สัตว์เอ้ยไอ้พีทเนี่ยนี่แล้วพี่ยิงตายไปตัวหนึ่ง
เออ
แล้วกูโอ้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 ไอ้พีทเอ้ย
อะไรเนี่ย
เป็นทหารที่ไม่ได้เรื่องเลยเอายิงตายคนแรกเลย สูงด้วยนะยิงตายคนแรกแบบ
เออตายคนแรกนี่อนาถ
ตกใจ
ไม่น่าจ้างแม่งเลยจริง
ยากไงตายคนแรก
เฮ้ยอย่างน้อยผมก็ตายคนเดียวด้วย
ไม่ตายตายอ่ะยิงตายคนเดียว
โอ้โหตายคนแรกเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับแหม ใครโดนยิงอ่ะใคร
ทะลึ่ง
อันน่า
โดนยิงอ่ะใครยิง
ผม
ใครโดนผมยิงใครโดนผมยิง
ไม่มีใครตาย
อ้าวแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ล็อกคอที่มันล็อกคอล็อกคอคอตายแล้วนะ
ไม่ ที่คุณนอนยิงใช่ไหม
ใช่
แล้ววนไม่ตาย
อ๋อ ยิงยิงใช่ไหมนะ
ใช่
ยิงยิงกระสุนผมหมดด้วยแหละไม่มีกระสุนเลยบอกเลยมีมีปืนตรง
รู้สึกว่าประชาชนจะหนีไปคนหนึ่งนะ ใครวะ ไม่อีกแล้ว แล้วพี่
ว่า
ผมนอนนอนกราบเท้า
ไอ้
เอ็น พี ซี เลยนะ
ไหนล่ะ
ประชาชนครับสนใจจะจ้างบริการไหม
<laughs>
เดี๋ยวยิงเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยจ่ายมาคนเลย
ทีมตำรวจเลย ทีม ตำรวจ นั่งนี่
รีบเปิดบอกว่าไล่ล่าเลย ไล่ล่าทีมเขามีปืนป่ะ
รถแม่งพัง
แต่เรามีปืนป่ะพีท
ไม่มี
ยิงยางแล้ว
รถแม่งพัง
User left your channel.
จอมโจรพีทครับ
เอ๊ะตำรวจช่วยผมแล้ว
จอมโจรจอมโจรมาปล้นครับ ไอคนนี้มากับพวกผมแต่มีจอมโจรซีซ่ามาพี่น้อง พวกผม
เฮ้ยแล้วใคร
มีอะไร
ยืนอยู่
กันครับ
หัวทองเนี่ย
โอเคฮะขอบคุณครับผม
อ้าวเมื่อกี้ใครแจ้งเหตุมาที่ตรงตรงนี้
มีมีโจรมายิงครับตอน
แล้วไปไหนอ่ะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
แรก ไปไหนไปรู้ไม่รู้นะเอ้ยแล้วเขาเขาตำรวจเขาถามผมมาว่าไปไหนกันหมดแล้วพวกโจรอ่ะ
หาหา จะรู้ไหมล่ะไม่ใช่โจร
เดินตามหานี่ไง
ฮะผมไม่เกี่ยวนะพี่
มัน
มากันเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
น่าจะหนีไปแล้ว
โอเคแสดงว่าคดีเรียบร้อยแล้วเอ้ยขอขอความขอความร่วมมือนิดนึง เดี๋ยวยืนกันเรียงหน้ากระดานเรียงหนึ่งให้หน่อยเราจะถ่ายรูป
อ่าผมก็เลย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 
ถ่ายรูปอีกอะ
ไม่ได้ผมเลย
เออหน้ากระดานเรียงหนึ่งให้หน่อยจะถ่ายรูปสวย
ถ่ายรูป
บริสุทธิ์นะพี่บริสุทธิ์นะผมไม่ผิดนะ
ถ่ายรูปตลอดเวลาเลย
สองนิ้วนะ
รถคุณคามพังด้วยว่ะ
ๆตำรวจตำรวจเขามายืนข้างๆเราตำรวจมายืนข้าง
โอ้เป็นบริการที่โดนยิงตายตาย
ถ่ายรูปป่ะเนี่ย
โดโคตรฮาเลย
รถเจอรถเจอ
นี่ขนาดไม่ใช่บริการยังถูกยิงยังยิงเขาได้อยู่
จะถ่ายรูปใช่ไหมเนี่ย
ใช่
นี่ออกไปลางานแล้วเนี่ย
โอ้ฟิตจัดฟิตจัด
ลอยได้อะ
ฟิตจัด
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ใครไม่รู้วิ่งนั่น
เนี่ยตำรวจฝึกกำลังภายใน
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ่ายรูปอยู่ดีนี่โจรย้อนกลับมาอย่างเงี้ยตึ๊ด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 
โมโม่โมจังลัดคุณลัดตำรวจหญิงเราโหดนะเขาบอก
โหดดิ
โมโม่โมโม่สั่งสอนได้เหรอจับจับไปหมดเลย
เมื่อวาน น่ะบอก ผมไปร้อย
หยุดยังไงครับ หยุดไม่ได้อีก
ผมร้อย มาโม่จังอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ
ใช่ตำรวจเฮ้ยโมโมเขาบอกว่าตำรวจหญิงมาจับหัวใจฉันเนี่ย
เอ้ยรีบถ่ายก็รีบถ่ายครับจุดจุดนี้
มาจับ
ฮะ
มาจับโจร
ณจุด
มาหากินหมด
ไม่ก็มาจับโจรนี่แหละ แต่ว่าโจรหายไปแล้วไง
ก็เลยถ่ายรูปเล่น
ผมต้องขอ
ผมผมต้องขอโทษด้วยเพราะผมไม่ได้เตรียมไม่ได้ไม่ได้เตรียมพร้อมมารบไงผมมาขนเกลือเหมือนกัน
ก็เลยช่วยจับไม่ได้
ช่วยจับไม่ได้
เอ่อโจรโจรมีฮอใช่ไหมครับ โจรมีฮอไหม
ไม่รู้ครับ
ถ้าถ้าถ้าโจรมีฮอเนี่ยโดนแบบผมมาตอนเช้าอ่ะ
พี่พี่หน้องพี่หน้องไปส่งซ่อมรถให้ผมหน่อยรถผมก่ออยู่
น่าจะเอาฮอ
น่าจะเอาฮอมาคือเขาป้อนเสร็จปุ๊บหายไปเลยนี่หรือว่าอยู่ฝั่งนู้นวะขอขอเดินรอบๆหน่อย
แบ็คเบิร์นครับแบ็คเบิร์นซ่อมรถหน่อยครับ
เราเจอ
ฮัลโหลตำรวจแบ็คเบิร์น มิสเตอร์แบ็คเบิร์น มิสเตอร์แบ็คเบิร์นทางนี้
ตั้งเฮ้ยตั้งตั้งตั้งเก็บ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 
ผมเก็บแล้ว
พี่น้องครับ
ยายายา
วานวานซ่อมรถให้ด้วยนะ
พี่น้อง
ว่า
จะเป็นทหารนะพี่เป็นไงครับเป็นทหารไงพี่เป็นเป็นทหารไงอ่ะ
ตำรวจคนไหนว่างมั่งเพิ่มเลือดให้ผมหน่อยครับ แบบแค่เต็มร้อยอ่ะ
เป็นทหารไงพี่ คิดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด
ฮัลโหลครับ
เพิ่มเลือด
ผมไม่ได้ทำลายอะไรใช่ไหม
เราแป๊บเราแป๊บ
ไม่ได้ทำลายครับน้องผมพังเฉย
ครับ
ปืนเป็น
เฮ้ยคุณหน่องมันจอดเขาไหม
เฮ้ยจับโจรแหมที่ซ่าข้างหน้าใส่เท่าของเตรียมมาผมสู้คุณได้
เลือดเต็มร้อยยัง เลือดเต็มร้อยยัง
คุณครับ
อันนี้ผมปล่อยไปก่อนนะกระสุนผมไม่มีนะ
ตกใจหมด
ไม่ใช่ปืนเป็นปืนไฟฟ้ามันเป็นปืนที่แบบว่ายิงยิงกระชากแล้วก็ชาร์จเลือดไปในตัว
อย่างนี้นะ
ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ของจริงของจริง
มันเป็นแค่เกม
เออไว้ข้างหน้ามาผมไล่ล่าผม
ซ่อมรถให้หน่อยดิ
รอก่อนรอก่อน
ถือว่าผมมาทดสอบการรักษา
แบ็คเบิร์นแบ็คเบิร์นตามมาหน่อย
มามีคนเดียวตำรวจคนรักษามีคนเดียวคุณมากี่คน
แบ็คเบิร์นตามมาหน่อยตามมาหน่อย
ผมไม่มีใครเลยและไอ้คนโดนยิงคนแรกนี่แม่งยืนอยู่ข้างบนอ่ะคิดสภาพดิ
ตามหน่อยตามมาหน่อย
พีทนี่แหละพีทนี่แหละ
โคตรฮาเลย
หายแล้วแม่งกุญแจหาย
ไว้ก่อนไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
รถแม่งสาบเนี่ยไปอุดในรูเลยนะฮะ
ประเด็นอยู่ที่อะไรรู้ไหมประเด็นอยู่ที่อะไรรู้ไหม
ประเด็นเลยใช่ไหมตรงเนี้ย
ต้องรอให้รถมันหายอ่ะ
เอาแล้วใคร
ไม่ก็ต้องใช้ล็อกพิก
พีทพีทพีท
รถกระบะกูไปแล้วเนี่ย
พีท
ครับพี่
แกแกจะเป็นทหารใช่ไหมแกจะเป็นทหารต้องไปสมัครกับต้องต้องสมัครทีมกับหัวหน้าทหารเขาจะมีคนฝึกอยู่
ถือว่า
ไม่ใช่รถผม
คือในเกมมันจะมีอยู่สองหน่วยคือมันจะมีบอดี้การ์ดมีมีบอดี้การ์ดก็คือทีมของคุณดราม่า
ถ้าเกิดเมื่อกี้คุณ
คือเขาจัดตั้งมามีลิขสิทธิ์แล้วก็อีกทีมของอีกทีมหนึ่งเป็นทหารรับจ้าง
ถ้าคุณมา
แยกไม่ได้หรอ
คุณเกมเขาจะให้ตังค์คุณ
อะไรนะ
ต้องไปอยู่เขาเหรอ
ไม่ให้แล้วแม่งเปลี่ยนใจ
แยกได้ไหม
รู้ไหมว่าคันนั้น
ก็แยกก็แยกได้นะ
คันนั้นน่ะได้ตั้งล้าน
แต่ว่าคือมันชื่อมันจะซ้ำกันเปล่าไง
คุณยิงเขาทำไมเออ
เออยิงทิ้ง
มันจะมีหน่วยย่อยขึ้นมาเมื่อแก
ไปอ่ะแม่ง
เหมือนต้องใช้ชื่อต้องต้องใช้ชื่อเขาหรือเปล่า พี เอ็ม ซี มันย่อมาจากทหารรับจ้างไง
ผมจับตายพี่
เขา
มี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 แบบว่างมีแบบว่าง
งั้นเป็นเปลี่ยนเป็นโจรรับจ้างได้ปะ
ไปหมดอ่ะ
งั้นก็ได้
คุณก็เตรียมตัวโดนแบน
บี ที เอส ไป
ถ้าระเบิดทิ้งอ่ะ
มันจะเป็น
บี ที เอส ไปแต่ว่า
อะไรนะ
แต่แกต้องทำงานเป็นแบบระบบทหารนะ
รถผมเนี่ย
เวลาวีซ่า
ผมโดนระเบิด
ครับลงทหารแน่นอนครับ
พวกผมแพ้โอเคผมเข้าใจ
จับใจนะพี่บอกไว้ก่อน
ครั้งนี้ผมมีคน
แต่ว่า
เดียวไง
ก็แล้วแต่แกเรื่องของแกเรื่องแก
ผมยิงคุณได้
คุณมากปะทะกับโจรผมไม่ตายนั่นแหละ
ผมจะบอกว่า
คุณน้อง
ยังมี
ชอบ
ช่องโหว่
ชอบ
ว่า
ชอบเลยพี่
น้องไปดูซอสเทรดเดอร์เลย
วันนั้นแล้วเขาเปิดตัวโลกไงผมยิงเขาได้เข้าใจ
อ่าคุณคิดดูผมแค่คนสองคนน่ะ
ผมทุกใคร
แต่ผมจะบอกว่า กาดอ่ะ
ไปไป
ผมแนะนำเลยนะ พยายามหาจุดยืนดี
ไปไปหน่วยสวัสดิ์
เฮ้ยแน่นอนก็คือไอ้ไม่
อ่าพี่ต้องการหน่วย
ไม่เห็นหรอกผม
ฮันเตอร์ฮันเตอร์คุณเนมคุณเนม
ไปหาที่ยิงคุณยังหาแรกก็หาผมไม่เจอหรอกเพราะผมวิ่งไม่ผ่านมา
ผมเห็น
เออ
ผมเห็นคุณหมอบแล้ว
ไอ้นั่นแหละหมอบใช่แต่เพื่อนคุณอีกคนไม่รู้เห็นหรือเปล่าไงผมเห็นเอ๊ะวิ่งวิ่ง
เห็นหมดเลย
ไม่เป็นไรไว้ครั้งหน้าผมจัดการคุณทีหลังไปเจอกันครับคุณพิซซ่า
เมื่อกี้ตำรวจยังไม่คุยกับตำรวจเลย
ปาของเรากลับบ้าน
รอตำรวจมาซ่อมรถให้อยู่เลย
เฮ้ยซ่อมรถให้ก่อนดิ
โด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 อย่างนี้ต้องโด มันต้องโด
เราเราจะทำอะไรต่อฮะ
ต้องโดครับ
ต้องโดครับขโมยของที่เหลือ
ไม่ทำไมผมสงสัยทำไมผมเอาเกลือใส่กระเป๋าตัวเองไม่ได้ ทั้งๆที่มันไม่มีของอะไรเลย pickaxe หายไปหมดเลย
เอ้าก็มาซ่อนไว้ไงผมเป็นบริการดอะ
ไปพวกเราครับ
พิซซ่าดิสเลย
ไป
ใครเจ้าใครคือเจ้าของรถสิบล้อ ล้อใครคือเจ้าของรถสิบล้อ
ปอไปเถอะปะ
ใครคือเจ้าของเนี่ย
วิธีรักษาตัวเองนี่ทำไงฮะ แล้วก็ซ่อมรถ
กดคอนกดอะไร Windows ครับ กด Windows แล้วมัน
ใครเฮ้ยฟังไงใครคือเจ้าของรถบรรทุกใหญ่
ผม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 เป็นคนขับให้คนเนี่ยฮะฟรีดอม
แล้วคุณอยู่ไหนอะ
อยู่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 เนี่ยฮะ
อยู่ที่ไหนครับ
เนี่ยข้างรถเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปบอกขึ้นไปเลยขับเลย
ต่อคนปอปะเราไปกันเถอะ
แล้วรถรถดูดของใครเนี่ย เอ้ยผมไปกับคุณนะ
ไอ้เดี๋ยวผมไปด้วยไอ้จอดไปจอดไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไอ้ยคุณไป เอ ที วี กับผมก็ได้
เดี๋ยวไป เอ ที วี ก็ได้
โอเคไปไปเมืองเลย เออไป ไปที่ โซเฟียเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ส่งโซเฟียได้ไหมครับ
คุณปีต้าเดี๋ยวเพิ่งมานะโหแม่งจะจะขนส่งเงินนี่หน่อย
ไม่ยอมเสียแน่
ได้รถคันนี้เอาไง
คุณต้นคุณต้นเดี๋ยวคุณต้นขับเอาแล้วใครเอารถคันใหญ่ไปอ่ะ
ธรรมดาเลยบริการ
กดล็อกดิ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หน้องพูดอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ผมให้ผมไว้ไหนอ่ะ
ใครเอารถคันใหญ่ไป
โอ้โห
ไม่รถผมอยู่รถคอนเทนเนอร์นะ
ไปไปสามเดียวไอพีทเราด้วยไอพีทเราด้วย
ไป
เอาเอารถคอนเทนเนอร์เอาคอนเทนเนอร์ไว้ที่นี่เหรอ
ไปโซเฟียเลยเดี๋ยวผมจะไปเอา lockpick แล้วเดี๋ยวไปขายเลยดีกว่าผมไม่ไม่ไม่ process ละเสียเวลา
แล้วอ๋อให้ผมขับคอนเทนเนอร์ไปเลยใช่ไหม
ขับไปโซเฟียเลย
โอเคครับ
บริการ
โอ้ ไปเก็บเงินใหม่เว้ย
เราไม่ได้ตั้งตัวไม่ใช่เลยหรอก
ไปเลยซื้อปืน
อ่าแล้ว
พี่
แล้วไอ้ first aid นี่ใช้ไง
เฮ้ย
ต้องเลือดต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าครับถ้าเลือดสูงกว่าเจ็ดสิบห้ามันจะใช้ไม่ได้
เดี๋ยวไปซื้อเนี่ย
ไปดิปะไป
ก็เลื่อนเมาส์ครับมันจะมีให้ขึ้นคีย์เซล
ซื้ออะไร
ซื้อปงซื้อปืนซื้อชุดเลย
เดี๋ยวก็โดนดักปล้นอีก
ไม่โดนมันไปแล้ว
ไปไหน
ไปไกลแล้วมันดิสแล้วนะ
ต้องมีคนเฝ้าพีทเมื่อกี้นี้มันมีคนเฝ้าไง คือเรามากันหลาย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 คันไงแล้วมันไม่มีคนเฝ้า
ก็ผมมีผมอยู่คนเดียวพี่เอาอยู่เหรอ
ก็พี่อยู่ข้างบนเอ้ยก็พีทไปอยู่ข้างบนไง มันมาทางด้านหลังพี่เมื่อกี้
ไม่ไม่
ยิงก่อน
พี่ฟังพี่นะเว้ยพีทอะยิงตรงช่องโหว่ที่ว่าพีทเป็นที่โล่งคือด้านข้างพีทก็โล่งด้านด้านหน้าพีทก็โล่งแล้วนี่พีทจะมายิงในตรงที่เป็นจุดโล่งหมดเลยอ่ะพีทโดนยิงง่ายเพราะ
ก็ดูว่ามันอยากอยู่คอนเทนเนอร์
อ่าแล้วพีทฟังนะเวลา
ผมก็อยู่ข้างบนด้วย
พีทอะควรจะดูรอบๆก่อนขับรถดูรอบๆก่อนมีอะไรไหมไม่ใช่ว่าพีทขึ้นไปเลยเว้ย
ไม่หรอก
พี่ทำวันนั้นอ่ะไม่เห็นเหรอพี่เดินรอบๆก่อนแล้วพี่ก็ขึ้นไป
ที่จริงเราต้องชน
ไม่พยายามออกที่โล่งพีทพลาดตรงนี้เว้ย
เฮ้ยทำไมรถลอย
นี่เข้าใจพี่ป่ะ
ค้าง
เออผมเห็นรถค้างรถเป็นอะไร
ค้าง
รถลอยเลยจ้า
พีทค้างใช่ไหม
เกมค้าง
ชิบหายละ
ค้าง หายแล้วไง
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ทำไมเหมือนมีรถผ่านหน้าไป
จอด จอด
พีทจอด
เอาชิบหาย
จอดอยู่
เฮ้ยเฮ้ยรถระเบิดอะไรข้างหน้าผมเนี่ยฮะ
ระเบิด